มาที่เรื่องของการซ้อมมวยกันบ้างดีกว่า 10 Fight 10 ใกล้เข้าไปยิ่งเข้มข้น
11 คู่ถือว่าซ้อมหนัก ค่อยๆ หลุดไปแล้วว่าใครซ้อมยังไงนะคะ แต่วันนี้บอกเลยว่าเป็นคู่ของหนุ่มบอลกับหนุ่มเต้ แต่ว่าคุณเต้เนี่ยโพสต์ภาพผ่านโซเชียลตัวเองถึงมีเลือดเลยนะ
โอ้โหนะฮะเลือดตกยางออกนี่แค่ซ้อมนะ
ค่ะ
ฮะสำหรับผมเลือดทุกหยดมันคือประสบการณ์ล้วนๆนี่แหละคือกีฬาลูกผู้ชายโอ้โหพี่ดูสิ
โอ้โหล้วนๆเลยจริงๆค่ะ
เลือดกบปากแบบนี้เนี่ยนี่ต่อยจริงจะขนาดไหน
ใช
นะฮะอีกคู่หนึ่งก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะไปอัปเดตการซ้อมของคู่ของพี่เชียร์ที่คำพรจะเจอกับพี่เจี๊ยบละละนานะฮะโหดไม่แพ้กัน
่ ค่ะ
ก็มีการโพสต์
ก็โชว์บาดแผลตรงมือเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็มีปัญหามีไว้แก้นะคะ ไม่ได้มีไว้ผลักคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
เป็นไงล่ะฉันซ้อมหนักไง
เอ๊ะหรือจะแขวะว่าผลักคนอื่นเหมือนตอนที่เขาเจอกันแถลงข่าวแล้วพี่เจี๊ยบไปผลักหรือเปล่า
นี่แหละค่ะ 12 ตุลาคมนะคะ สองทุ่มห้านาทีนะคะ ช่อง Workpoint ของเราค่ะ 10 Fight 10 ซีซั่น 2 ค่ะ
นะฮะเทปแรก 12 ตุลาคมนะฮะเตรียมดูกันเลยมันแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ